และตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่หน้าชิ้นส่วนนะคะเรียกว่าโอ้โหชิ้นส่วนเยอะมาก
ส่วนนี้เยอะมากเลย
มาอยู่ใกล้ๆส่วนนี้ส่วนนี้เล็กไปเลยนะคะชิ้นส่วนของเรา5อันดับอย่างที่บอกนะคะเรียงตามมาอยู่ด้านหลังของดิฉันนี่
ใช่ค่ะ
ไปดูอันดับที่5กันดีกว่าด้านนี้ค่ะ อันดับที่5นะคะ มีผู้โหวตเข้ามามากถึง 33,864 คะแนนและวันนี้นะคะเถิดเทิงอวอร์ดประจำปี 2543 อันดับที่ 5 ได้แก่ คุณหลังรัฐธรรมนูญค่ะเป็นอันดับที่ 5 ไปแล้ว 33,864 คะแนนนะคะ คุณหลังคนนี้ค่ะนั่นมาคุณเทก นะคะอ้าวมาดูอันดับที่ 4 ตอนนี้เหลืออยู่ 4 ท่านเท่านั้นนะคะที่บี้กันเข้ามานะอันดับที่ 4 นะคะ 40,148 คะแนนได้แก่ โอ้ยน้องโพกนกวันสาวใช้มหาภัยพี่เด๋อ แสนหนึ่งไปแล้วนะไม่เป็นไรนะ <laughs> นะคะน้องปูนะคะและตอนนี้เราก็เหลืออันดับที่ 3 ที่ 2 และที่ 1 มาดูอันดับที่ 3 นะคะ 42,541 คะแนนได้แก่ คุณเป๊ะสัตวัฒน์นะคะตอนคนแปลกหน้าตอนนี้เหลืออันดับที่ 2 กับอันดับที่ 1 นะคะบี้กันเข้ามาอย่างที่บอกคุณแมนสุภกิจกับน้องลูกหมีใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้เราดูอันดับไหนก่อนดีอันดับที่ 2 หรืออันดับที่
ครับ
อันดับที่สองดีกว่า
1 เราดูอันดับที่ 1 เลยไม่ดีเหรอดู
ดูหนึ่งดีกว่าครับ
ตามใจตามใจตามใจ
หนึ่งเลยแล้วกันนะดูหนึ่งเลยนะคะเราไม่ดู2ใครจะเป็นอันดับที่ 1 ในวันนี้ 57,038 คะแนนคุณแมนสุภกิจหรือน้องลูกหมีใครที่เขียนไปรษณียบัตรมาลุ้นกันตัวโกง อันดับหนึ่งได้แก่ น้องลูกหมีลักษมีทรัพย์ปรุงค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องลูกหมีตอนเด็กเร่ร่อนและอันดับที่2คุณแมนสุภกิจก็เป็นอันดับที่2ไปแล้วนะคะคุณแมนสุภกิจก็แหมอย่างที่บอกบี้กันเข้ามาสุดฤทธิ์วันนี้เราดูตัวกันเลยดีกว่านะคะ
ดูตัวค่ะ
100,000กลายเป็นของน้องลูกหมีไปแล้วนะคะขอเชิญน้องลูกหมีลักษมีทรัพย์ปรุงค่ะ มาสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ได้ยินปุ๊บวิ่งมาจากโรงเรียนเลยเหรอ อุ้ยนี่เห็นไหมมีป้องมีเป้ตายละ
แล้ววันนั้นลูกหมีจำได้หรือเปล่าพูดอะไรกับพี่
กับพี่
จำได้หรือเปล่า
พี่
กับพี่ กล้าพูดเลยว่าแท้พูดอะไรกับพี่
วันนั้นพูดกับพี่ว่าไงที่อย่างหนูได้โหวตนะ100,000ใจพี่เท่ง 50,000เนี่ยพูดอยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตอนไหน
พูดเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
พูดเหรอ
น้องลูกหมีบอกดิว่าก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเอานะ50,000ไงเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าได้100,000จะไปทำอะไรครับ
ลูกหมีก็จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็
เป็นทุนการศึกษานะคะมีแฟนๆทางบ้านโหวตกันเข้ามา
ดีนะเด็กใฝ่เรียน
ยิ้มเบิร์น
เยอะๆเยอะมากเลยน้องลูกหมีขอบคุณแฟนๆทางบ้านหน่อย
เห็นทำสีผมเลยอะไรพลอย
ค่ะลูกหมีก็ต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ส่งมาให้น้องลูกหมีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ชนะโหวตครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานที่เรียกลูกหมีจึงให้ลูกหมีเนี่ยได้รับ ได้รับรางวัลนี้มาค่ะ
อ้าว
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องลูกหมีรัศมีทรัพย์ปรุงแต่ว่ารายการระเบิดเถิดเทิงเนี่ยจะขาดท่านนี้ไปไม่ได้
ใครครับ
ท่านประธานกรรมการสหกรณ์โคนมน้องโพราชบุรีจำกัดคุณยุทธวัฒนากุลค่ะ มาทีไรคุณยุทธจะหิ้วเงินมา200,000มาแจกทางบ้านหนึ่งทางผู้โชคดีหนึ่งนะคะอ้าวก่อนอื่นนะคะขอเชิญคุณยุทธพูดอะไรกับทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ดีใจกับลูกหมีด้วย
ค่ะ
ที่ได้รับเงินรางวัล100,000เอาไป เป็นทุนการศึกษา
ค่ะ
ครับนี่ฮะลูกที่ดีนะครับอนาคตของชาติ
ครับ
ดื่มนมหนองโพมากๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะและวันนี้นะคะคุณยุทธวัฒนกุลนะคะประธานกรรมการสหกรณ์โคนมน้องโพราชบุรีจำกัดนะคะก็จะมอบเงินรางวัลจากโหวตเถิดเทิงอวอร์ดให้น้องลูกหมีลักษมีทรัพย์ปรุง 100,000 บาทค่ะยินดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องลูกหมีต้องดื่มนมสดน้องโพเยอะๆนะคะจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่มีสุขภาพแข็งแรงและเช่นเดียวกันนะคะพวกเราทุกคนและคุณยุทธนะคะจะเป็นเรียกว่าเป็นสักขีพยาน
ครับ
มอบให้ดาราแล้ว100,000ทางบ้าน100,000ยังไม่ได้เลยนะน้องลูกหมีต้องเป็นคนมอบนะคะนี่มาด้านนี้เลยนะคะอ้าวพวกเรามาช่วยกันโกยนะคะช่วยกันโกย
พี่น้องพ่อเหรอ
100,000นะคะจะเป็นของผู้โชคดีท่านใดนะคะเดี๋ยวจะได้รู้กันเตรียมล้อมลุ้นให้ดีนะคะยศมากๆก่อน หนึ่งท่านผู้โชคดี100,000 บาทจะเป็นของใคร เย้ มาแล้วมาแล้วไหนดูสิคะหนึ่งท่านอ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะ บอกก่อนว่าอ่านว่าดาราที่ชอบคือ
น้องลูกหมีค่ะ
ชื่อตอน
เด็กเล่ร่อนค่ะ
สโลแกน
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆ 100% ค่ะ
100% ถูกต้องนะคะและผู้โชคดีมาจากเอาจังหวัดก่อนมาจาก
จังหวัดตากค่ะตรังค่ะ
จังหวั ดตรังค่ะ
โอ้ยบ้านนายก
บ้านท่านนายกและผู้โชคดีนะคะ100,000 บาทมาจากจังหวัดตรังได้แก่เด็กหญิงฉัตรชนิการนุชหวีจังหวัดตรังค่ะ ยินดีด้วยค่ะและเด็กหญิงฉัตรชนิการนะคะจะมารับในคราวหน้าโดยคุณยุทธวัฒนกุลจะเป็นผู้มอบยินดีด้วยนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วก็ดื่มนมสดหนองโพนมโคแท้ๆ 100% แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดคุณยุทธวัฒนกุลค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้รับรางวัลไปแล้วน้องลูกหมีก็จะมาวางระเบิดกับเราต่อนะคะ
ครับ ได้สองต่อเลยเนี่ย
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแผ่นป้ายทั้งหมดมีอะไรบ้างเริ่มด้านนี้ สุภาพครีมค่ะเป็นครีมลบรอยแผลเป็นโดยเครื่องสำอางเอลิซาเฮเลนาน้องลูกหมีให้ใครคะ
พี่น้องค่ะ
ให้พี่ดองนะคะเชื่อกองเชียร์ขยับมาด้านนี้มัมมัมมัม
ขอบคุณมากครับ ครับ
มัมมัมมารุโจโก้อร่อยให้ใครคะ
อามัม
ให้พี่มัมให้พี่มัมบัตเตอร์คุกกี้เดนิสาหอมถูกใจอร่อยติดปากค่ะให้ใครคะ
ให้หนู
นี่แสดงว่าชอบกินคุกกี้น้องลูกหมีรับไป
อร่อยนะนี่อร่อยอยู่แล้ว
ยาชงตรางามละหงชางามละหงยาชงและยาเม็ดตรางามละหงเป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูก
พี่แดนนี่ค่ะ
ขนมปังทวิสทวิสใส่ใจให้อร่อยจริงให้ใครคะ
พี่เต้ค่ะ
ฮะพี่เท่งนะคะและสุดท้ายสปาย White Wine Cooler ก็จะต้องเป็นของ
พี่ดิ
ให้เขาเหรอตัวเอง
อุ้ย นี่เขาทำ
มาดูโจ้ของคุณหม่ำนะครับ
ดูนะครับ
สปายค่ะสปายอันนี้เป็นของพี่เด๋อ
ไป
ของคุณเด๋อ
ค่ะ สองค่ะนะคะต่อไปค่ะงามละหงค่ะ
งามละหง สีสัน
ยาระบาย สาม
ของคุณโหน่งนะครับ
ลบรอยแผลเป็นของคุณโหน่งค่ะ สามเอ้ามันลุ้นของน้องลูกหมีดีกว่าว่าจะโดนหรือเปล่า
เอาลูกหมีนะครับตอนนี้เหลือแค่7 ลูกแล้วครับ
เจ็ดลูก
น้องลูกหมีเอาไปสัก6แล้วกัน
วาย
หนึ่ง โอ้ มากสุดเลย4ลูกและสุดท้ายนะคะของคุณเท่งขนมปังทวิสนะคะแย่ แหมตายตายตายวันนี้นะคะคุณหม่ำกับคุณเด๋อมี2นะคะคุณโหน่งคุณแดนนี่คุณเท่งมีคนละ3นะคะน้องลูกหมีมากสุดมี4ลูกลุ้นกันหน่อยถ้าโดนอีกก็เวลคัมยินดีเดี๋ยวมาลุ้นให้น้องลูกหมีกันอีกครั้งในช่วงต่อไปค่ะ